นี่เป็นวันเกิดของลิลลี่ และลีเสนอว่าจะพาเธอไปทำสปา พวกเขามาถึง Pink Lotus Boutique Spa อันงดงามเพื่อเข้ารับการทำทรีทเมนต์และถูกส่งไปยังห้องต่างๆ พวกเธอคนหนึ่งได้รับข้อความในโทรศัพท์ว่าระวังให้ดี ลองดูที่ภาพ คุณบอกได้หรือเปล่าว่าเพื่อนคนไหนกำลังตกอยู่ในอันตราย ลิลลี่ เครื่องดื่มบนถาดของบริกรคนนั้นมียาพิษแน่นอน เธอควรจะออกไปจากสถานที่แห่งนั้นให้เร็วที่สุด โจนาตื่นขึ้นมาในโลกที่ต่างออกไป ปกติแล้วเขาเป็นนักเรียนเกรด เอ แต่ในโลกนี้เขาเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างแย่ คุณครูของเขาจึงกักตัวเขาเพื่อดูว่าเกรดจะดีขึ้นหรือไม่ ในช่วงที่กักตัวเขาต้องไขปริศนาบางอย่างสำหรับแต่ละปริศนาที่เขาไขได้ เขาได้รับคะแนนที่จะช่วยยกระดับเกรด เอ ของเขาภารกิจแรกของเขาคือค้นหาความแตกต่างระหว่างภาพทั้งสองภาพ เขามีเวลาน้อยมาก คุณช่วยเขาหน่อยได้ไหมใช่แล้ว ภาพทางขวาไม่มีรอยเขียนบนกระดาษสำหรับปริศนาในการกักตัวข้อต่อไป โจนาต้องหาความแตกต่างระหว่างกระต่ายขี่มอเตอร์ไซค์สองตัวนี้ อย่าถามอะไรมากเลย แค่ช่วยเขาก็พอแล้วใช่แล้ว ต่างกันตรงหมวกกันน็อก ดาน่าเป็นแชมป์ว่ายน้ำที่กำลังเตรียมตัวแข่งขันในวันจันทร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนถึงวันสำคัญ เธอกลับหายตัวไป และไม่มีใครหาเธอเจอ แม่ของเธอโทรหาตำรวจ และขอให้พวกเขาสอบสวนเหตุการณ์นี้ และพวกเขาก็พบผู้ต้องสงสัยสามคน พวกเขาทั้งหมดเป็นนักว่ายน้ำ ฮันน่าบอกว่าเธอไม่ได้คุยกับดาน่าตั้งแต่การซ้อมครั้งล่าสุด แอชลีย์อธิบายว่าเธอเชิญดาน่ามากินอาหารกลางวันในวันเสาร์ แต่ว่าดาน่าปฏิเสธ เพราะเธอกำลังทำผมเพื่อการแข่งขัน ส่วนเมลานีบอกว่าเธอคุยกับดาน่าเมื่อคืนก่อน ดาน่าบอกว่าเธอรู้สึกกังวลก่อนการแข่งขัน นักว่ายน้ำคนหนึ่งกำลังโกหก คนไหนกันล่ะ คนร้ายคือแอชลีย์แน่นอน มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่นักว่ายน้ำจะทำผมก่อนการแข่งขัน เพราะมันก็เปียกอยู่ดีล่ะ แดเนียลเป็นลูกเรือบนเรือสำราญขนาดใหญ่ วันหนึ่งกัปตันขอให้เขาไปที่ดาดฟ้าเรือชั้นล่างสุดและไปเอาสิ่งของบางอย่าง แต่เมื่อเขากำลังเดินลงไปบันไดก็หักและเขาก็ล้มลง เขาพยายามอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถออกไปได้ และไม่นะ สถานการณ์เลวร้ายกว่าที่เขาคิด มีรูบนตัวเรือและน้ำเริ่มเต็มชั้นล่าง ลองมองไปรอบๆ มีอะไรที่แดเนียลสามารถนำมาช่วยเหลือตัวเองได้ไหม ได้สิ เขาสามารถสวมเสื้อชูชีพแล้วรอให้น้ำเต็มชั้นล่างได้ เขาจะลอยขึ้นไปแล้วปีนบันไดนั้นขึ้นมาอีกครั้ง ฉันหมายถึงว่าถ้าเรือลำนั้นไม่ได้จมแบบไททานิกนะนะ เอมิลี่กำลังสำรวจตู้เสื้อผ้าของคุณยาย เมื่อเธอพบบางสิ่งที่น่าตื่นเต้นมาก นั่นก็คือ Time Machine เธอตั้งวันที่ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบหก แล้วก็กดปุ่ม เธอใช้เวลาทั้งวันสำรวจตลาดท้องถิ่น แต่ผู้คนกลับมองว่าเธอแปลกประหลาด ชายคนหนึ่งเข้ามาหาเธอและบอกว่าเขารู้ว่าเธอคือนักเดินทางข้ามเวลา เขาจึงขังเธอไว้ในห้องใต้ดิน และถามว่าเขาจะไปหาที่ซ่อน Time Machine ได้ที่ไหน เอมิลี่รู้สึกหงุดหงิดมากที่ถูกจับได้ และกลัวว่าจะไม่ได้กลับไปใช้ชีวิตจริงอีก ตอนนั้นเองเธอเห็นว่าห้องใต้ดินมีเปียโนเก่าอยู่ตัวหนึ่ง คุณพอจะรู้ไหมว่าเอมิลี่จะสามารถใช้เปียโนตัวนั้นเพื่อการหลบหนีได้อย่างไร มันอาจจะยากหน่อยนะ แต่เธอควรจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคีย์ที่ถูกต้อง คุณตัดสินใจว่าจะออกไปผจญภัยจึงจัดกระเป๋าเป้และเดินป่าไปตามเส้นทางแอปพาเลเซียน ประเด็นคือเนื่องจากนี่เป็นการเดินป่าครั้งแรกของคุณ คุณจึงวางแผนได้ไม่ดี น้ำของคุณหมดแล้ว และคุณต้องหาน้ำเพิ่ม มีแหล่งน้ำสี่แหล่งอยู่ตรงหน้าคุณ บ่อน้ำ ทะเลสาบ ต้นกระบองเพชรฉ่ำน้ำ และลำธาร คุณควรเลือกดื่มน้ำจากแหล่งไหน กระบองเพชรส่วนใหญ่มีพิษ คุณควรอยู่ให้ห่างจากมัน น้ำจากบ่อและทะเลสาบเป็นน้ำนิ่ง ซึ่งหมายความว่าน้ำเหล่านั้นอาจจะเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ดี น้ำจากลำธารจึงเหมาะที่สุด
ว้าว ขณะที่ทำงานตอนดึกในห้องทดลองลับสุดยอด ในที่สุดไมเคิลก็สามารถสร้าง ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตลูกผสมตัวมหึมาได้ หลังจากทำงานหนักมาตลอด เขาก็ตัดสินใจที่จะดื่มกาแฟ และกินโดนัทเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อเขากลับมา เขาพบว่าตัวอย่างการทดลองหายไปจากตู้อบแล้ว อืม ไมเคิลเรียกไรอัน เจฟ และลอร่ามาเพื่อสอบสวนพวกเขา ใครเป็นคนเอาสุดยอดงานวิจัยลับที่ฉันทำวิจัยอยู่ไป ไรอันบอกว่า ผมกำลังยุ่งอยู่กับการค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการอื่นอยู่ และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลย เจฟบอกว่า ผมไม่ได้แตะต้องสิ่งมีชีวิตลูกผสมเลยนะ แถมผมก็ยังง่วนอยู่กับการหาเอกสารที่ผมต้องการในห้องเก็บเอกสารด้วย ส่วนลอร่าบอกว่า ฉันอยู่ที่ห้องน้ำตลอดเลย ใครกันที่เป็นคนเอาตัวอย่างการทดลองไป ไมเคิลไม่เคยพูดเลยว่าเขากำลังทำวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดลูกผสม เจฟปล่อยไก่ออกมาตัวเบ้อเริ่มวันหลังจะทำอะไรก็ฉลาดกว่านี้หน่อยนะเจฟ <laughs> แอนเกลียดฤดูหนาวมาก แต่เธอก็ต้องออกไปทำสิ่งต่างๆเหมือนกับคนอื่นๆ เธอเพิ่งย้ายไปทำงานในเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะ และได้สัมผัสกับฤดูหนาวสุดขั้ว แต่เธอก็สามารถออกจากบ้านเพื่อไปห้างและช้อปปิ้งอย่างรวดเร็วในช่วงที่มีพายุหิมะขนาดใหญ่ได้ แต่หลังจากนั้นเมื่อเธอเดินกลับมาที่รถที่จอดอยู่ เธอกลับพบว่ามีคนแงะรถและเอาข้าวของของเธอไป เมื่อตำรวจได้ผู้ต้องสงสัยทั้งสามคน ตำรวจจึงสอบปากคำพวกเขา ฟรานเชสกาบอกว่าเธอกำลังขัดรถอยู่ด้านนอกและไม่รู้อะไรเลย เนทบอกว่าเขากำลังซื้อเสื้อผ้าให้ลูกๆของเขาอยู่ ส่วนเอิร์ลบอกว่าเขานั่งอยู่ในร้านกาแฟชั้นบนของห้าง แต่หลังจากนั้นตำรวจก็ได้จับกุมผู้ต้องสงสัยทันที คนคนนั้นคือใครกันล่ะ ฟรานเชสกา เธอกำลังขัดรถของเธออยู่ด้านนอกท่ามกลางพายุหิมะเนี่ยนะ นอกจากจะไม่มีเหตุผลแล้ว ยังไม่ปลอดภัยอีกด้วย โกหกไม่เนียนเลยนะเนี่ย คุณตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองติดอยู่ในห้องที่มีประตูสี่บานอยู่ข้างหน้า คุณไม่มีเวลามากพอที่จะเอาแต่เลือกว่าประตูไหนนำไปสู่อิสรภาพ คุณได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดกำลังมาหา คุณจึงรีบตรวจดูประตูอย่างรวดเร็ว ประตูด้านซ้ายสุดมีป้ายเขียนว่า เปิดประตูทางขวาเพื่อเป็นอิสระ ประตูบานที่สองมีป้ายเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า It's the right door ประตูบานที่สามมีป้ายบอกว่า อิสรภาพแค่อยู่ตรงหน้าคุณ และประตูบานสุดท้ายมีป้ายเขียนว่า อย่าไว้ใจป้ายเด็ดขาด คุณควรเลือกป้ายไหนดี เลือกประตูสุดท้าย มันบอกว่าอย่าไว้ใจป้ายก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าป้ายจะโกหก ประตูที่หนึ่งบอกว่าให้เข้าประตูทางขวา ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นประตูทางขวาสุด แต่เป็นประตูที่อยู่ด้านขวาประตูแรก ประตูที่สองบอกว่า It's the right door ซึ่งไม่ได้หมายความว่าประตูนี้ถูกต้อง แต่ right ในนี้หมายถึงประตูทางด้านขวา ประตูที่สามบอกว่า อิสรภาพแค่อยู่ตรงหน้าคุณ คำว่าแค่นั้นไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหม ดังนั้น ประตูบานสุดท้ายที่อยู่ด้านขวาจะนำไปสู่อิสรภาพ เมสันมีความสุขมากเมื่อได้ข่าวว่าเจนน้องสาวของเขากำลังจะมาที่เมืองนี้ เขาเพิ่งเริ่มงานใหม่ และแทบรอไม่ไหวที่จะได้เป็นเจ้าบ้านให้เธอเป็นครั้งแรก โดยปกติแล้ว เธอได้เห็นเพียงแค่ภาพสวยๆของสถานที่ที่เขาไปเที่ยว รวมถึงสถานที่ที่เขาอาศัยอยู่ แต่เมื่อเขาไปรับเธอที่สนามบิน เขาสังเกตเห็นบางอย่างเกี่ยวกับเธอ เธอตอบสนองเหมือนหุ่นยนต์ เคลื่อนไหวอย่างแข็งกระด้าง เธอไม่กินอาหารและยืนยันว่าเธอต้องการพักผ่อน แปลกแฮะ นี่เขาดูหนังไซไฟมากเกินไปหรือเปล่า หลังจากนั้นไม่นาน เมสันก็ได้ยินเสียงเคาะประตู และคนที่เคาะประตูนั้นก็คือเจนนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนสิ เจนบอกว่าเจนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขานั้นเป็นคนที่แอบอ้างเป็นเธอ เมื่อเจนในห้องนอนออกมาและเห็นเจนอีกคนนึงนั่งอยู่บนโซฟาทั้งคู่ก็ตกใจมากพวกเธอพยายามโน้มน้าวเมสันว่าตัวเองคือเจนตัวจริงแต่เมสันจะเชื่อใครดีล่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่จะกลับมาจากการเดินทางแล้วค่อนข้างเหนื่อยและต้องการพักผ่อนแต่เจนคนที่สองรู้ได้อย่างไรว่าเมสันอาศัยอยู่ที่ไหนโดยที่เมสันไม่เคยพามาก่อนและเธอก็ไม่แม้แต่จะเหงื่อออกเลยกับการมาที่อพาร์ตเมนต์นี้ทันทีที่มีอาเข้าไปในห้องนั่งเล่นเธอก็ตกใจกลัวเธอบอกเฮนรี่ให้โทรแจ้งตำรวจทำไมกัน ต้นไม้อยู่กลางป่าเขาแล้วใครจุดเทียนกับจุดไฟล่ะในเมื่อบ้านล็อกอยู่ เฮนรี่ตรวจดูทุกห้องแต่ไม่เจออะไร แล้วคุณล่ะ พวกคุณคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง หน้าต่างตรงหลังคาเปิดอยู่ต้องมีคนแอบเข้ามาก่อนที่พวกเขามาถึงและตอนนี้ก็ซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงเห็นไหม พวกเขาแจ้งตำรวจเจ้าหน้าที่บอกว่าจะมาถึงในหนึ่งชั่วโมงมีอาตัดสินใจอาบน้ำเมื่อเธอกลับมาที่ห้องนั่งเล่นเฮนรี่ก็หายตัวไปแล้ว มีอาค้นหาในสวนและตรวจดูทุกห้องทั่วบ้าน และกลับไปที่สวนอีกครั้งแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆคุณช่วยเธอได้ไหม อ่างน้ำร้อนเปิดอยู่ตอนที่มีอาเริ่มหาแต่ตอนนี้มันปิดไปน่าสงสัยนะเนี่ย มีอากำลังเดินเล่นอยู่ในสวนทันใดนั้นผู้ชายสวมหน้ากากก็โผล่มาผลักเธอมีอาเหยียบกับดักและตกลงไปในบ่อน้ำลึก เธอร้องช่วยฉันออกไปหน่อย ไม่มีใครตอบรับโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นผู้ชายสวมหน้ากากเสนอให้เธอเล่นเกมไม่เช่นนั้นเธอจะต้องติดอยู่ในนี้ตลอดไป นี่คือปริศนาข้อแรก ฉันมีได้หลายสีสันตัวใหญ่เวลาอิ่มหนำ และฉันก็จะลอยไปถ้าไม่ผูกไว้แถมมีเสียงดังเวลาแตะ ฉันคืออะไร มีอาตอบได้ทันทีแล้วคุณล่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือลูกโป่ง นี่คือปริศนาข้อสองฉันกระโดดได้ปีนได้มีหลายขาโหนต้นไม้ก็เก่งฉันสร้างบ้านได้ใหญ่กว่าตัวเองอีกฉันคืออะไร คุณเดาได้ไหม เป็นยังไงกันบ้างเดาถูกกันไหมก็แมงมุมไงล่ะ และข้อสุดท้ายฉันออกมาตอนมืดโดยไม่มีใครเรียกและหายไปในตอนเช้าโดยไม่มีใครเอาไปฉันคืออะไรคุณช่วยมีอาได้ไหม คำตอบที่ถูกต้องคือดวงดาว มีช่องเปิดออกก้นบ่อน้ำมีอาลอดเข้าไปจนเจอชั้นใต้ดินสุดหลอนที่นั่นมีสามทางสู่อิสรภาพแต่ละบานมีอันตรายซ่อนอยู่ บานแรกมีมังกรพ่นไฟหลับอยู่ด้านหลังบานที่สองมีสายไฟแรงสูงเต็มเลย และบานที่สามก็มีแวมไพร์ดักรออยู่มีข้อความเด้งขึ้นบนโทรศัพท์ของมีอา เร็วเข้าอีกไม่ช้ากำแพงจะบีบตัวเข้ามาและจัดการเธอซะมีอาควรเลือกบานไหนดี เธอควรรอจนกำแพงบีบเข้ามาใกล้เธอจะได้เอาแท่งไม้นี้ไล่แวมไพร์และหนีออกไปทางประตูบานที่สาม เมื่อตำรวจมาถึงบ้านต้นไม้ก็เจอมีอาและเฮนรี่นอกบ้านเฮนรี่เพิ่งตื่นโจรใส่ยานอนหลับในกาแฟของเขา เจ้าหน้าที่สำรวจรอบๆและพบเบาะแส พวกเขาสรุปว่าโจรน่าจะหนีออกนอกประเทศด้วยรถไฟ โชคร้ายที่ไม่มีใครจำหน้าหรือเห็นเลยว่ามันมากันกี่คนตำรวจเลยเรียกตัวคนสี่คนที่สถานีรถไฟมาสอบสวน และดูสัมภาระ คุณดูออกไหมว่าใครบริสุทธิ์ ทำไมคนหัวล้านถึงมีแชมพูนะและทำไมคนตาบอดถึงมีไฟฉายส่วนคนนี้มียาสีฟันสามหลอดแต่ไม่เห็นมีแปรง ดูเหมือนว่าจะมีแค่คนที่สี่นะที่บริสุทธิ์ เพื่อนสามคนอาศัยอยู่ใกล้กันและมักจะมาดื่มกาแฟด้วยกันพวกเขาชื่อว่าคุณฟ้าคุณแดงและคุณขาว วันหนึ่งพวกเขาสังเกตกันว่าเสื้อตัวในที่ใส่กันนั้นสีเพี้ยน คุณฟ้ากล่าวว่า นี่คุณขาวสังเกตไหมว่าตอนนี้พวกเราสวมเสื้อสีที่ไม่ตรงกับชื่อตัวเองอยู่ ผู้ชายชุดขาวจึงตอบว่าว้าวจริงด้วย คุณเดาได้ไหมว่าพวกเขาใส่ชุดสูทสีอะไรอยู่บ้าง คุณฟ้าใส่ได้แค่เสื้อสีขาวหรือแดงแต่เรารู้กันแล้วว่ามีคนสวมชุดขาวไปแล้ว ดังนั้นจึงหมายความว่าคุณฟ้าจะใส่ได้แค่สีแดงส่วนคุณขาวจะใส่ได้แค่สีฟ้าหรือสีแดงซึ่งมีคนสวมชุดสีแดงไปแล้วดังนั้น คุณขาวจึงต้องสวมเสื้อสีฟ้าส่วนคุณแดงนั้นสวมเสื้อสีขาว มีอาและเฮนรี่พักค้างคืนที่โรงแรมใกล้ๆ ผู้จัดการบอกว่ามีห้องว่างแค่สามห้อง คุณช่วยพวกเขาเลือกห้องที่ดีที่สุดหน่อย ห้องนี้เหมือนจะไม่มีประตู แปลกมาก ส่วนห้องนี้มีรอยแตกที่กระจกและเพดาน น่ากลัว ห้องที่สองจึงน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีและปลอดภัย พวกเขาเช็คอิน เฮนรี่ถามมีอาว่า อืม เธออยากไปไหนต่อ ซึ่งเธอตอบกลับเป็นคำใบ้ว่า คุณเคยมาเยี่ยมฉันเวลาที่อยากรู้ แต่พอมีอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีใครมาหาอีก ฉันคืออะไร คำตอบที่ถูกต้องคือห้องสมุด